สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะชวนเพื่อนๆมายืดเหยียดกล้ามเนื้อกันค่ะ ใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึง 15 นาทีนะคะ วันนี้จะใช้อุปกรณ์เป็นตัวยางยืดค่ะ จะเป็นยางยืดแบบยาวหรือว่า Pilates band นะคะ
Forward fold ค่ะ ก้มตัวลงมาค่ะ รู้สึกตึงที่หลังขาของเราค่ะ แล้วก็เป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อทางด้านหลังด้วยนะคะ เดี๋ยวทำไปตรงนี้เลยค่ะเพื่อนๆ หายใจเข้าหายใจออกปกตินะ เพื่อนๆจะตึงที่กล้ามเนื้อน่องด้วยนะ แล้วก็กดตัวลงมาค่ะ
ตัวยางยืดที่จะเอามาใช้นะคะ เป็นแบบที่มีความหนืดแล้วก็มีความยาวค่ะ เพราะว่าเวลาเราเล่นนะคะ จะช่วยทำให้เราเนี่ยมีความยืดหยุ่นได้เพิ่มขึ้นค่ะ ตัวยางยืดจะช่วยทำให้เราก้มลงไปนะคะ แล้วก็ทำให้ยืดกล้ามเนื้อได้เยอะขึ้น แต่ถ้าใครไม่มีสามารถใช้เป็นแบบ body weight ได้ค่ะ สำหรับการใช้ยางยืดในเซตนี้นะคะ จะเน้นหลักๆที่กล้ามเนื้อในฝั่งของ lower body ค่ะ จะเป็นกล้ามเนื้อในฝั่งของขา ก้น สะโพกนะคะ น่อง แล้วก็หลังขาค่ะ แล้วก็จะมีตัวเป็น upper body ที่เป็น shoulder เล็กน้อยนะคะ
จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆยืดขาออกไปนะคะ เหยียดออกไปที่ด้านหน้าแมทเลยค่ะ เริ่มจากขาซ้ายก่อนนะ ยืดตรงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะก้มตัวลงมาค่ะ กดไปแตะที่ข้อเท้าของเรานะคะ อยากให้กดตัวลงมา แล้วก็นิ่งค้างไว้ค่ะเพื่อนๆ โน้มลงมานะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องฝืนเอาตามที่ flexibility ของกล้ามเนื้อเราไหวนะคะ กดตัวลงมาเลยค่ะเพื่อนๆ ค้างไว้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยสลับมาทำขาอีกข้างหนึ่งนะคะ จะได้ balance กันนะคะเพื่อนๆ ทุกคนนะตั้งข้อเท้าฝ่าเท้าขึ้นมาไว้นะคะ ตั้งฉากไว้แล้วเราก็จะเอามือเนี่ยพยายามเอื้อมไปให้มากที่สุดเลยค่ะ ท่านี้เพื่อนๆจะรู้สึกตึงนะคะที่กล้ามเนื้อน่องค่ะ แล้วก็หลังขา แล้วก็ยังได้รู้สึกว่ายืดเหยียดที่กล้ามเนื้อทางด้านสีข้างด้วยนะคะ แล้วก็ตั้งตัวฝ่าเท้าของเราขึ้นมานะคะ หายใจเข้าหายใจออกปกติไม่กั้นหายใจนะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวสลับมาทำอีกข้างหนึ่งนะคะ การยืดสำคัญมากๆเลย ผ่อนคลายค่ะ เอาเท่าที่ตัวเองไหวนะเพื่อนๆ ไม่จำเป็นจะต้องฝืนร่างกายจนเกินไปนะคะ ค่อยๆทำนะคะ ค่อยๆขยับลงไปทีละนิดละนิดนะคะ กล้ามเนื้อมันก็จะค่อยๆอ่อน เซตนี้นะคะเพื่อนๆสามารถที่จะทำตามแจทุกวันได้เลยนะคะ ใครไหวหรือมีเวลานะ หลังจากออกกำลังกายแล้วนะคะ ใช้เซตนี้ต่อไปได้เลยค่ะ หรือว่าจะทำตอนตื่นเช้าก็ได้นะคะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมใดๆนะคะ เราทำเซตนี้ก็ได้เลย หรือจะทำก่อนนอนก็ได้นะ ก็จะสบายเหมือนกันค่ะ ก็เป็นการทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยรีแลกซ์แล้วก็ลดอาการบาดเจ็บ ลดอาการตึงตัว ถ้าเกิดเราเล่นเวทบ่อยๆนะคะ แล้วเราไม่ได้มีการยืดกล้ามเนื้อเลยนะคะ กล้ามเนื้อมันก็จะมีการตึงตัวอยู่อย่างนั้นนะคะ เวลาออกท่าออกกำลังกายใดๆ มันก็อาจจะออกได้ไม่เต็มที่ค่ะ
จากนั้นค่ะให้เพื่อนๆนอนลงไปเลยค่ะ แล้วก็เราจะเอาตัวตรงกลางของยางยืดนะคะ วางไว้ที่ตรงบริเวณกึ่งกลางของตัวฝ่าเท้าของเราค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะใช้มือนะคะไปมือของเรานะคะ จับตัวยางยืดนะคะ แล้วก็ดึงขาของเรานะคะ ขึ้นมาสูงๆค่ะ ดึงมาชิดหน้าอกเยอะๆได้เลยค่ะเพื่อนๆ เราจะทำขาทีละข้างนะคะ เราจะรู้สึกได้ยืดที่กล้ามเนื้อตัวเท้าของเราด้วยนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อขาทั้งหมดเลยค่ะ ดึงเข้ามาแล้วก็ค้างไว้นะคะ เพื่อนๆอยู่กับแจตรงนี้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวสลับมาทำอีกข้างหนึ่งนะคะ จากนั้นค่ะให้เพื่อนๆนะคะสลับมาเอายางยืดนะคะวางไว้ตรงกลางฝ่าเท้าเหมือนเดิมค่ะแต่คราวนี้จะให้เพื่อนๆกางขานะคะ เริ่มจากฝ่าขาซ้ายนะคะกางออกไปทางด้านข้างก่อนค่ะมือของเราเนี่ยกดแนบชิดติดกับ พื้นเอาไว้ได้เลยค่ะแล้วก็กางขาออกไปให้มากที่สุดเพื่อนๆจะรู้สึกตึงที่กล้ามเนื้อขาหนีบนะคะหรือว่ากล้ามเนื้องอข้อสะโพกแล้วก็กล้ามเนื้อกลุ่มฝั่ง abductors ทั้งหมดเลยค่ะพยายามกางออกไปโดยที่ตัวของเราไม่บิดตามค่ะเอาเท่าที่เราไหวเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็มือของเรานะคะจะจับยางยืดเอาไว้ค่ะกดเอาไว้เลยแล้วก็ขาอีกข้างหนึ่งจะกดชิดติดกับแมทไว้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวสลับมาทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ให้เพื่อนๆสลับมานอนคว่ำกันบ้างค่ะ เราจะเอาตัวยางยืดของเรานะคะ เอาวางไว้ที่ตรงกึ่งกลางของฝ่าเท้าเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ เริ่มที่ขาฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนค่ะ เราจะเอาตัวปลายของยางยืดนะคะ ที่เป็น Pilates Band นะคะ ดันเข้ามาค่ะ ดันเข้ามาหาตัวเยอะๆเลยค่ะ เราจะงอตัวข้อเท้าของเรานะคะ แล้วก็งอขาของเราขึ้นมา จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อฝั่ง hamstring ค่ะ ตัวของเรานะคะนอนลงไป กดติดกับ mat เอาไว้เลยค่ะ ขาอีกข้างหนึ่งก็กดติดกับ mat เอาไว้เช่นกันนะคะ ค้างไว้แบบนี้ค่ะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราสลับไปทำอีกข้างหนึ่งค่ะ แล้วเหลืออีกแค่หนึ่งท่านะคะ อีกท่าเดียวก็จะจบแล้วค่ะ
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?
มาปิดท้ายคลิปนี้นะคะ ด้วยการยืดตัว shoulders ค่ะ เราจะลุกขึ้นมานั่งค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะเอามือของเรานะคะ จับที่เกือบๆจะกึ่งๆของตัวปลายยางนะคะ เอาให้รู้สึกว่าแขนของเรานะคะ เวลา กางออกไปค่ะ เป็นการเปิดอกแล้วก็เปิดไหล่ได้พอดีค่ะ ให้เรายืดนะคะ อกขึ้นไว้ค่ะ แล้วเราก็จะหมุนตัวยางเข้ามาทางด้านหน้า แล้วก็หมุนข้ามไปทางด้านหลังของเราค่ะ ท่านี้เป็นการยืดกล้ามเนื้อหลัง สะบักนะคะ แล้วก็ตัวไหล่แล้วก็อกของเราได้ดีมากๆเลย ค่อยๆยกเขาขึ้นช้าๆนะคะ ให้เพื่อนๆจับจนรู้สึกว่ามันตึงแบบแคบขึ้นมานิดนึงนะคะ อย่าไปจับหลวมมากเกินไป เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะไม่ได้ feel ที่การ stretching ของกล้ามเนื้อค่ะ ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ เอาขึ้น แล้วก็เอาลงช้าๆค่ะ ทำแบบนี้ไปกับแจเหลืออีกนิดเดียวค่ะจะครบแล้ว แล้วก็จบไปแล้วนะคะเพื่อนๆกับเซต stretching โดยการใช้ยางยืดค่ะ จะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบจะฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แจด้วยนะคะ จะโพสต์คลิปทุกๆสัปดาห์เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย